สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาชมพระหลวงปู่ทวดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์พระรอดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ พิมพ์พระรอด <coughs> จะเป็นพิมพ์ทรงหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับ ในพระตระกูลเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านข้างนะครับผมด้านข้าง ครับ ด้าน ก้นนะครับหรือด้านตูดของท่านเห็นไหมครับ ก็จะมีรอย <coughs> ในการที่จะงัด ออกจากแม่พิมพ์นะครับเห็นไหมครับ รอยนี้นะครับเป็นรอย ส่วนใหญ่จะใช้ก้านธูปหรือไม่งั้นก็ช้อนส้อมนะครับเอามาหักแล้วก็ งัดออกนะครับนี่ครับลักษณะของการงัดต้องเป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อดินละเอียดเนียนนุ่มองค์นี้จะออกเป็น แก่ว่าน แก่ดินกากยายักษ์นะครับไม่ใช่แก่ว่านนะครับ เนื้อจึงจะออกเป็นโทนดำนะครับเป็นโทนดำพิมพ์พระรอดนั้นก็จะมี หลายพิมพ์เหมือนกันนะครับ แต่ทุกพิมพ์นั้นก็จะมีเสน่ห์นะครับองค์ก็จะเล็กๆนะครับ องค์จะเล็กๆนะครับ เมื่อเทียบกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลาง นะครับ นี่ครับอย่างงุ้มเห็นไหมครับนี่ฮะองค์พระค่อนข้างที่จะมีลักษณะงุ้มงองุ้มหน่อยนะครับหัวศีรษะของท่านนะครับเห็นไหมครับ พุทธศิลป์นะครับ ด้านหลังนั้นก็ นี่ครับ มี แร่กิมเซียวนะครับแร่กิมเซียวประปรายนะครับประปรายนะครับ สวยงามครับนี่คือ พระนะครับตระกูลเนื้อว่านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดพิมพ์นะฮะ <coughs> พิมพ์พระรอดครับผมพิมพ์พระรอดครับผม